สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับในรายการเกษตรศาสตร์นำไทย รายการที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตั้งใจผลิตขึ้นเพื่อถ่ายทอดผลงานวิจัยดีๆของมหาวิทยาลัยและก็สาระความรู้ที่เป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมครับ รายการเกษตรศาสตร์นำไทยได้เคยนำเสนอเรื่องราวของเรือเหาะอาภากรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งถือว่าเป็นเรือเหาะลำแรกของประเทศไทยที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมายไปแล้วนะครับในวันนี้อาภากรลำนี้เข้ามามีส่วนช่วยในการให้ปุ๋ยทางใบในนาข้าวผลที่ได้น่าพอใจทีเดียวครับ
เรือเหาะแก๊สฮีเลียมไร้คน หรือเรือเหาะอาภากร เป็นเรือเหาะลำแรกของประเทศไทย ที่ภาควิชาวิศวกรรมการบินและอวกาศยาน คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้พัฒนาขึ้นอย่างสมบูรณ์ และประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยม เรือเหาะอาภากรมีความสามารถที่จะทำการบินได้ในระยะสูง ตั้งแต่ ห้าสิบ เมตร จนถึง หนึ่งร้อย เมตร จึงเหมาะแก่การใช้ประโยชน์จากที่สูงได้อย่างมากมาย ทั้งทางด้านการเกษตร ทางทรัพยากรธรรมชาติ ทางการสื่อสาร และทางการทหาร เรือเหาะอาภากรนี้สามารถบินหรือขับเคลื่อนโดยใช้คลื่นวิทยุ ทำให้ไปได้ทุกสถานที่ และใช้พื้นที่ในการขึ้นลงน้อย จึงเหมาะอย่างยิ่งในการใช้งานได้ทุกพื้นที่ที่จะปฏิบัติงาน ประโยชน์จากการใช้อาภากรมีหลายด้าน แต่บทบาทที่สำคัญของอาภากรในวันนี้ คือการที่เข้ามาช่วยในด้านเกษตรกรรม ช่วยในการให้ปุ๋ยทางใบ และสารสกัดชีวภาพในนาข้าว
หลังจากที่ทางภาควิชาวิศวกรรมการบินและอวกาศของมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับได้ดำเนินงานวิจัย เกี่ยวกับเรื่องเรือเหาะนะครับแล้วก็เราก็มีเรือเหาะอาภากรไปแล้วนะฮะเราก็มีความตั้งใจที่จะเอาเรือเหาะนะฮะเข้ามาติดอุปกรณ์ซึ่งเราจะพัฒนาขึ้นมานะครับในที่สุดก็ออกมาเป็นบูมแล้วก็มีเครื่องที่จะให้ น้ำปุ๋ยเนี่ยนะครับหรือน้ำจุลินทรีย์หรือฮอร์โมนเนี่ยทางอากาศเพราะนั้นที่เรานำมาก็คือว่าเอาในในหลักการก็คือเอาเรือเหาะมา แล้วก็มีชุดเราเรียกว่าบูมนะครับติดตั้งขึ้นไป แล้วก็สามารถพ่นสเปรย์ ปุ๋ยที่เป็นน้ำนะครับหรือฮอร์โมนเนี่ยลงไปบนต้นข้าวซึ่งให้อาหารได้ทางใบเนี่ยนะครับผลที่ได้เนี่ยนะครับก็จะขออนุญาตแยกออกเป็นสองประเด็นคือในส่วนที่เป็นงานทางด้านวิศวกรรมกับทางด้านเกษตรกรรมนะครับ ทางด้านวิศวกรรมเนี่ยเราพบว่า ปัญหาค่อนข้าง เยอะนะครับกว่าที่เราคาดการไว้ก็คือว่าในพื้นที่จริงแล้วก็เวลาปลูกข้าวเนี่ยในนาข้าวเนี่ยนะครับกระแสลมค่อนข้างแรง โดยเฉพาะยิ่งเมื่อเข้ามาในช่วงที่เป็นช่วงต่อนะครับ หน้าฝนด้วยเนี่ยนะครับก็จะมีลมพายุมีลมกันโชกก็ทำให้ขณะที่เราปฏิบัติการมาประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับเราพบว่ายานที่เราได้เตรียมไว้เนี่ยได้เกิดการเสียหายขณะจอดนะครับคือขณะปฏิบัติงานเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ขณะจอดเอาไว้นะครับข้ามคืนไว้เนี่ยปรากฏว่ามีลมกันโชกเข้ามาก็ทำให้ยานนั้นเกิดการเสียหาย ทีมงานก็ได้รีบแก้ไขนะครับแก้ไขก็คือว่าได้นำเอาไอ้ตัวบูมตัวที่เป็นโครงสร้างที่จะใช้ตัวสเปรย์เนี่ย ที่เคยอยู่บนยานนั้นนำมาติดตั้งบนรถแทนนะครับแล้วก็มาเพิ่มเติมอุปกรณ์อีกเล็กเล็กน้อยนะครับก็ยังทำให้สามารถเรากลับไปใช้ระบบนั้นได้กับนาที่เราทำอยู่อันนั้นก็คือในส่วนของทางด้านงานวิศวกรรม งานทางด้านการเกษตรเนี่ย บทสรุปจริงๆองค์จะต้องใช้เวลาอีกสักประมาณเดือนหนึ่งนะครับเพราะเรากำลังเก็บข้อมูลตอนนี้เราเริ่มดำเนินการเก็บแล้วจากการที่เราติดตามถอนออกมาดูทุกอาทิตย์เนี่ยนะครับระบบรากดูแล้วเนี่ยเห็นความแตกต่างกับ กับแปลงนาอื่นที่ไม่ได้มีการทรีทเมนต์แบบที่เรากระทำนะครับคือมีทั้งความแข็งแรงมีทั้งความใหญ่ของรากนี่ค่อนข้างเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ จำนวน ต้นที่เกิดขึ้นก็ก็ดูแล้วเนี่ยด้วยด้วยตานะครับนะวันนี้ยังไม่มีตัวเลขทางทางสถิติที่แน่นอนเนี่ยจำนวนนั้นมากกว่านะครับเราคาดว่าเราน่าจะได้ผลผลิตมากกว่าอันนั้นเป็นการคาดการณ์นะครับ อีกการหนึ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนโดยวิธีการนี้ก็คือว่าวัชพืชที่เกิดในนาข้าวแปลงที่เราทำการทรีทเมนต์นั้น มีน้อยกว่าแปลงปกตินั้นมากนะครับมากแบบเห็นด้วยตาเปล่าได้นะครับโดยที่เราไม่มีการนำยาฆ่าหญ้าหรือว่า ดี ดี ที หรืออะไรเข้ามาใช้นะครับกระบวนการนี้ไม่มีเลยเป็นศูนย์เลยเนี่ยนะครับแต่ว่าปรากฏว่าวัชพืชนั้นกลับหายไปนะครับเราก็หวังว่าถ้าเราทำได้ ต่อหรือ repeat อีกสัก สองถึงสาม ครั้งนะครับก็น่าจะได้บทสรุปที่จริงความหวังของทีมงานนั้นไปไกลกว่านั้นนะครับว่าอันนี้ที่เราทำเนี่ยเป็นนาในที่รุ่มนะครับที่จริงเราก็คิดแม้กระทั่งในเรื่องของการดัดแปลงพัฒนาไปถึงนาในที่ดอน หรือนาในภาคอีสานด้วยซึ่งซึ่งน้ำเนี่ยน้อยนะครับแต่ระบบนี้เป็นระบบที่ใช้น้ำน้อยกว่าปกติ เราก็หวังว่าเราจะได้พัฒนาตรงนี้ต่อไปในอนาคตครับ
ภารกิจในวันข้างหน้าของเรือเหาะอาภากรยังมีต่ออีกหลายด้าน หลายวงการ เพียงประยุกต์เครื่องมือเข้ากับเรือเหาะ และพัฒนาวิธีการที่สร้างสรรค์ ด้วยมันสมองและทีมงานที่ตั้งใจของนักวิจัย ที่จะมุ่งมั่นทำประโยชน์ต่อประเทศชาติ ด้วยเรือเหาะที่ชื่อว่า อาภากร
ช่วงภูมิปัญญาแผ่นดินสนับสนุนโดย บริษัทสยามคูโบต้าอุตสาหกรรมจำกัด คุณภาพและเป็นธรรม